กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะฮะพบกับผมเอ็นมินเมงเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมา พูดคุยเรื่องประเด็นของตัวแทนหลุยส์ ดิอาซกันหน่อยนะครับเป็นคลิปแยกออกมานะครับอันนี้คือความคิดเห็นของแอดมินเองนะฮะแล้วก็ ในเรื่องของข่าวลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้ก็แฟนๆคงรู้ดีว่า กำลังดำเนินการเร่งปิดดีลอเล็กซานเดอร์อิซักอยู่นะครับ วันนี้หัวข้อที่จะมานำมาพูดกันก็คือตัวแทนของหลุยส์ ดิอาซนะครับซึ่งก็ มีแบ่งเป็นหลายฝ่ายเลยนะครับบางคนบอกซื้อเลยนะครับซื้อโรดิโก้นะครับ มาแทนเลยในตำแหน่งปีกซ้ายนะครับบางคนก็บอกว่า มีตัวแทนอยู่แล้วไงนั่นก็คือ เจ้าหนูดาวรุ่งพรสวรรค์สูงอย่างริโอเอ็นกูโมฮานะครับ วันนี้แอดมินก็เลยอ่ะนำหัวข้อนี้มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ส่วนตัวแอดมินแล้วนะครับอืมถ้าเป็นไปได้เนี่ยคือในตำแหน่งปีกซ้ายเนี่ยยังเป็นสถานการณ์ที่ไม่เร่งด่วนเท่ากับแนวรับนะฮะอันนี้ส่วนตัวนะนะครับแนวรับนี่น่าเป็นห่วงมากกว่าอีกนะครับส่วนปีกซ้ายนั้น ผมคิดว่าโคดี้กัปโปนั้นก็ เล่นได้นะครับและทำหน้าที่ได้ดีด้วยแล้วก็ยังมีฮูโกเอติเก้นะครับ ฮูโกเอเกติเก้นะครับที่แยกออกมาเล่นได้นะครับเพราะ เคยอยู่กับแฟรงก์เฟิร์ตก็เล่นตำแหน่งนี้มาแล้วส่วนอีกคนหนึ่งที่น่าจับตาก็คืออ่าริโอเอ็นคูโมฮานะครับสามารถทดแทนได้นะครับก็อยากจะ พูดถึงริโอเอ็นกูโมฮาเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก่อนที่จะไปเข้าประเด็นนะครับเรามา ติดตามข่าวสารกันนิดนึงนะฮะ ก็ เป็นทางฝั่งดิอาซก่อนนะครับดิอาซเนี่ยซบไบเยิร์นมิวนิกนะครับในราคา หกสิบห้าจุดสี่ ล้านปอนด์นะครับตีเป็นเงินยูโรก็เจ็ดสิบกว่านะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยดิอาซนะครับอยู่ที่เยอรมันแล้วนะครับกำลังตรวจร่างกายนะครับรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ ก็ต้องบอกว่าปิดฉากอย่างสวยงามนะสำหรับผมนะครับ สวยงามยังไงนะฮะพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ ทำกำไรให้กับลิเวอร์พูลอย่างมหาศาลด้วยนะครับถือว่าเป็นดีลที่คุ้มค่าสุดๆนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับด้วยว่าไม่มีเหตุผลใดเลยที่จะไปต่อว่าดิอาซเลยนะครับเพราะว่าตัวดิอาซเนี่ยทำแต่สิ่งดีๆมาตลอดนะครับแล้วก็อย่างว่านะครับวัฏจักรของฟุตบอลนะครับ นักเตะระดับ ต้องบอกว่าเป็นนักเตะระดับโลกเลยนะครับค่าเหนื่อยมันต้องสมเหตุสมผลนะครับซึ่งลิเวอร์พูลไม่สามารถให้ได้ทีมอื่นให้ได้ก็ ก็จากกันด้วยดีนะครับก็ไปรับค่าเหนื่อยกับไบเยิร์นมิวนิกนะครับประมาณ สองแสน กว่านะฮะ ลิเวอร์พูลเราไม่สามารถให้ได้ที่ไบเยิร์นจัดให้นะฮะก็ถือว่าขายได้ราคาดีนะครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับขายได้ หกสิบห้า ล้านปอนด์เนี่ยก็ถือว่าได้กำไรสุดโขเลยนะครับ แล้วก็มีคลิปนะฮะ น่าจะเป็นคลิปอำลานะครับเนี่ยแอดมินนำมาให้กันนะครับอำลาเพื่อนๆอำลานะครับ เป็นช่วง pre-season นะครับที่หลังจบเกมนะครับดิอาซก็ไปเหมือนอำลาเพื่อนๆนะครับ ก็ปิดฉากนะครับสามปีครึ่งกับลิเวอร์พูลนะฮะ นายจะอยู่ในหัวใจของเราตลอดไปนะดิอาซนายคือ อ่า หงส์แดงลิเวอร์พูลตลอดชีวิตนะครับ นี่คือดิอาซนะครับ ก็ ตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลของเราก็กำลังอมองหาตัวแทนอยู่นะฮะ ต่อมานะครับเรามาดูเรื่องของข่าวกันหน่อยนะครับนั่นก็คือข่าวของอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับตอนนี้ร้อนแรงขึ้นสุดๆเลยนะฮะล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโน่ก็ออกมา confirm นะครับล่าสุดว่า ลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่าทำไมถึงบอกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าโรมาโน่เนี่ยได้พูดในช่อง YouTube Channel ของตัวเองนะครับได้ออกมาให้ข่าวและให้ข้อมูลนะครับ บอกว่าอีซักเนี่ย ลิเวอร์พูลมีโอกาสปิดดีล หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปที่ไหนนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หนึ่งนะฮะนั่นก็คือนิวคาสเซิลนะครับจะต้องมีตัวแทนก่อนนะครับอ่านะฮะใน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่ยังปิดดีลกันไม่ได้เนี่ยเพราะ นิวคาสเซิลต้องหาตัวแทนก่อนนะครับเพราะถ้าหากขายไปตอนนี้นะมันไม่มีตัวแทนนะครับล่าสุดเนี่ยนิวคาสเซิล ทุ่มสุดตัวเลยนะครับไปยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเบนจามินเชสโกนะครับของอาร์บีไลป์ซิกที่เจ็ดสิบล้านยูโรนะฮะยื่นแล้วนะครับอ่าส่วนอีก อ่า หนึ่งประเด็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ยังปิดดีลไม่ได้เหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือเรื่องของค่าตัวนะครับ อภิมหาดีลขนาดนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับอ่า อยากบอกว่าตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลกำลังถกกันอยู่กับนิวคาสเซิลนะครับโดยแหล่งข่าวเนี่ยบางแหล่งก็บอกว่าราคาค่าตัวหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์บวก add-on นะครับอาจจะทะลุถึงหนึ่งร้อยสามสิบนะครับคือจ่ายจำนวนนี้นะครับ อีกแหล่งข่าวก็บอกว่าน่าจะไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับอ่า ต้องต้องติดตามกันอย่างหนักเลยนะครับนี่แหละที่โรมาโน่เอามาพูดนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่นะครับที่จะปิดดีลอีซักได้นะครับหนึ่งนิวคาสเซิลหาตัวแทนให้ได้ก่อนสองนะครับ การจ่ายเงินค่าตัวนะครับกับทางฝั่งของนิวคาสเซิลลิเวอร์พูลกำลังเจรจาอยู่ถกกันอยู่นะครับสัปดาห์นี้ถกเครียดเลยนะครับทั้งการปล่อยผู้เล่นแล้วก็ การซื้อผู้เล่นเข้ามาของลิเวอร์พูลนะครับอ่าส่วนแฟนๆก็ถามมาอีกว่าแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อนะครับเพราะใช้เงินไปเยอะแล้วนะครับแอดมินก็ต้องตอบว่า ตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลของเรา คือต้องบอกว่าเป็นกลยุทธ์ที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับเราไม่ค่อยใช้ใช้เงินนะครับจน แฟนบอล ต่อว่าต่อขานเลยว่ามีแต่ทีมอื่นซื้อเราไม่ซื้อสักทีนะครับตอนนี้เราใช้เงินแล้วเราเก็บมาใช้นะฮะเพราะรายรายรับเรามันเยอะนะครับทั้งลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแล้วก็ ในเรื่องของการขาย ลุยดิอาร์ตไปก็ได้เงินมาก้อนเบอร์เฮิมเฮิมเลย <laughs> ก้อนโตเลยนะครับแล้วยังไหนจะต้องขายเคียซ่าแล้วก็ยังมีทางฝั่งของดาวินนูเยสอีกนะครับที่คาดว่าน่าจะย้ายซบซาอุนะครับคาดว่าน่าจะขายอีกได้อีกประมาณเกือบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เลยนะสำหรับดาวินนูเยสนะครับเงินจำนวนนี้แหละนะครับเอามา เติมเติมกันนะฮะมันได้เกินอยู่แล้วนะครับถ้าขายทั้ง ดิอาร์ตขายทั้ง นูนเยสนะครับแล้วมีเคียซ่าอีกนะครับแล้วมีอีกนั่นก็คือฮาวิเอเลียตนะครับก็ฮาวิเอเลียตเนี่ยราคาขั้นต่ำที่หงตีไว้เนี่ยก็คือห้าสิบล้านปอนด์เลยนะนะฮะเงินจำนวนนี้แหละนะครับฉะนั้นตรงนี้แฟนๆ ต้องบอกด้วยนะครับว่าโอ้โหเป็น ทีมชุดที่แข็งโป๊กที่สุดแล้วต้องบอกว่าทุกทีมในยุโรปเนี่ยกลัวลิเวอร์พูลขึ้นมาเลยนะฮะ ถึงกับมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดหลัง ไปทัวร์ pre-season นะครับบอกว่าโอ้โหลิเวอร์พูลกลัวกลัวลิเวอร์พูลตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้มากนะครับซื้อใครแบบ คือมีข่าวปุ๊บเนี่ย เป็นปิดดีลเลยนะ <laughs> ไม่เคยไม่ไม่พลาดเลยนะฮะหลังจากที่เป็นข่าวของนักเตะนะฮะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรามีเงินแน่นอนนะครับแล้วก็น่าจะเป็นตลาดที่ จ่ายให้ครบเลยนะครับแต่แอดมินเนี่ยอยากจะได้ในตำแหน่งแนวรับมากกว่านะครับอ่านี่คือตลาดการขายนักเตะนะครับ ต่อมาเรามาคุยเรื่องของริโอเอ็นคูโมฮากันหน่อยนะครับ ก็ได้กล่าวไปข้างต้นคลิปนะครับว่าอ่าตอนนี้เนี่ยทุกสายตาเลยนะครับจับจ้องจับจ้องไปที่ริโอเอ็นคูโมฮานะครับดาวรุ่งพุ่งแรงในวัย สิบหก ปีย่าง สิบเจ็ด นะ เราซื้อมาจากทางฝั่งเชลซีนะครับ ก็ต้องว่า สไตล์การเล่นนั้น ถ้าบอกว่าเหมือนเนย์ม่าร์เนี่ยก็เหมือนนะฮะสไตล์คล้ายๆกันเลยมีแววมากนะครับแล้ว ที่สำคัญนะครับ ช่วง pre-season เนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีมากนะครับอ่ะดูในคลิปนะครับดูดิอันนี้คลิปน่าจะเป็นชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะ ตอนแรกนะ U U ยู สิบแปด นะครับมา ยู ยี่สิบเอ็ด นะตอนนี้ขึ้นชุดใหญ่แล้วนะครับต้องบอกว่าโหดเหลือเกิน คือสังเกต สังเกตมานานแล้วอาร์เนอร์สล็อตนี่ชอบมากนะครับชอบมากโดยให้โอกาส เจ้าหนูคนนี้เนี่ยตลอดเลยนะครับแล้วก็น้องมันเนี่ยมันก็คว้าโอกาสเอาไว้ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับโชว์ฟอร์มดีนะครับลีลากระชากแลกเรือเนี่ยโอ้อันตรายนะฮะ สปีดความเร็วรวมถึงความคล่องตัวนะครับต้องบอกว่าน้องมันคือมีเร่งมีผ่อนนะครับเหมือนมันโตขึ้นเลยนะครับเพราะตอนแรกๆเนี่ยอยู่อ่า อะคาเดมี่เนี่ยคือตะบี้ตะบันเลี้ยงแต่มารอบนี้น่ะมาอยู่กับทีมชุดใหญ่คือเหมือนซาร่ามาสอนหรือว่าอ่า รุ่นพี่ให้ความแนะนำนะครับ คือมันมันโตขึ้นอ่ะเวลาเลี้ยงก็ไม่ได้แบบ เป็นบ้าเป็นบอนะครับเหมือน ช่วงวัยรุ่นนะครับพอเลี้ยงไปไม่ผ่านก็คืนหลังอะไรเงี้ยสร้างจังหวะเกมขึ้นนะครับ คือจังหวะที่ผมมองเนี่ยก็คือเรื่องของจังหวะสุดท้ายในการเปิดบอลนะครับที่ยังไม่เนียนนะครับอ่าก็ต้องบอกว่าถ้านับอายุแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะฮะอายุสิบหกย่างสิบเจ็ดเนี่ยมันเล่นดีขนาดนี้แล้ว ก็บอกว่าอนาคตสดใสเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นตัวนี้ห้ามห้ามปล่อยยืมตัวเลยนะครับอยู่กับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลเรียนรู้กับรุ่นพี่ไปนะครับ ถามผมว่ามองว่าแทนหลุยส์ดิอาซได้ไหมนะครับผมมองว่า ปีนี้เนี่ยนะฮะ อาจจะยังมองว่าแทนไม่ได้หรอกนะครับ แต่ปีหน้าเนี่ยผมว่า กระหึ่มแน่นะครับแต่ข้อแม้ผมก็คือต้องอยู่กับทีมชุดใหญ่และอย่าปล่อยยืมตัวนะครับสำหรับผมนะนะฮะปล่อยยืมตัวไป คือถ้าปล่อยเอ็นกูโมฮายืมตัวไปเล่นกับทีมอื่นมันก็จะอาจจะไปซับ ระบบการเล่นทีมอื่นมากเกินไปนะครับผมว่าอยู่ที่นี่แหละนะครับ เรียนรู้กับรุ่นพี่อย่างซาร่านะครับแล้วก็เรียนรู้กับอาร์เนอร์สล็อตนะครับเพราะ เราจะได้ประคบประหงมนะครับและจะทำให้น้องมันเนี่ยเล่น ตามสไตล์ที่ลิเวอร์พูลชอบนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยภาพเห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าน้องมันพัฒนาขึ้นนะครับพัฒนาสุดๆเลยนะฮะ ถ้า ไปซื้อคนอื่นมาแทนอย่างเช่นโรดิโก้เนี่ยผมก็มองว่ามันก็ดีอยู่แต่ว่ามันก็จะไปทับลายของเอ็นกูโมฮาเดี๋ยวโอกาสแจ้งเกิดน้องมัน มันจะยากหน่อยนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าคุณปักหลักบอกว่าเชื่อในฝีเท้านะผมว่า ปักธงเลยนะครับเหมือน คุณพ่อ ของชนาทิพย์ไงที่ปักธงว่าลูกชายจะต้องอ่าเป็นทีมชาติให้ได้นะครับก็ ฝึกหนักๆเลยนะครับฉะนั้นผมมองตรงนี้นะว่าเอ็นกูโมฮาเนี่ย อ่า น่าจะแทนได้นะครับแต่ในฤดูกาลนี้เนี่ยเราอาจจะส่งเขาลงเล่นค่อยๆส่งลงเล่นนะครับเพราะเราเห็นกันแล้วในเรื่องของการเลี้ยงบอลความเร็วนะครับ ความสามารถเฉพาะตัวนะครับเอ็นกูโมฮาสามารถเอาชนะคู่แข่งแบบหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย สุดยอดเลยนะฮะ คืออันตรายนะครับเป็นอาวุธอันตรายให้กับลิเวอร์พูลเลยเพิ่มมิติในเกมรุกให้กับ ทีมของอ่าระบบสล็อตได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่ปรับเล็กปรับน้อยก็คือเรื่องการยืนตำแหน่งนะครับอ่าสล็อตอาจจะ ถ้ายังอยู่นะสล็อตอาจจะ สลับให้เขาลงเล่นมาเพื่อสร้างความปั่นป่วนนะครับแล้วก็ สร้างความกว้างให้กับสนามมากขึ้นนะครับแล้วก็ เป็นการเรียนรู้กับรุ่นพี่อย่างซาร่านะครับพัฒนาได้นะครับผมเชื่อว่าเอ็นกูโมฮาเป็นนักเตะที่ ทดแทน อ่าลุยดิอาซได้อย่างแน่นอนนะครับอ่า แล้วแฟนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ คือตอนนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่ผมที่คิดว่าเอ็นกูโมฮาเนี่ยสามารถแทนลุยดิอาซได้นะครับ ทั้งโรเบอร์สันทั้งสล็อตนี่ก็ยังเชื่อมั่นนะว่าน่าจะ ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แบบเต็มตัวเลยนะครับเพราะได้รับคำชมอย่างมากนะครับจากรุ่นพี่ภายในทีมนะครับโรเบอร์สันออกมาพูดเลยนะครับบอก เนี่ยเวลาเล่นกับเอ็นกูโมฮาทางด้านซ้ายนะครับ รู้เลยว่าน้องมันเก่งนะครับคืออยากเล่นด้วยนะครับแล้วก็ มีรุ่นพี่อย่างโมซาร่าคอยเป็นแบบอย่างช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ ยังมี เพื่อนอีกคนนึงก็คือเทรเนอูนี่นะครับที่ที่ที่ผมมองว่าน่าน่าจะอยู่ในทีมชุดใหญ่ได้นะครับเทเนอูนี่ก็เล่นดีนะครับแล้วก็ ต้องบอกได้เลยว่า กระดูกนั้น ถึงแม้ว่าอาจจะมองว่ายังเด็กแต่ผมมองว่า เท่านี้แหละนะครับ น่าจะปั้นได้แข็งขึ้นเลยนะครับแล้วอายุการใช้งานเนี่ยโอ้โห สิบยี่สิบ ปีเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับอ่ะ แฟนๆคิดว่ายังไงนะครับแต่ผมคิดว่าไม่อยากให้ให้ย้ายแบบยืมตัวนะอยากให้อยู่กับหงแดงนะครับ อยากให้ซึมซับกับรุ่นพี่นะครับจาก ดูจากการพัฒนา ช่วงอ่า ตอนที่อยู่กับอะคาเดมี่เนี่ย ก็พัฒนาดีขึ้นอยู่แต่พอมาอยู่กับทีมชุดใหญ่ก็โอ้โหเป็นคนละเรื่องเลยนะครับโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับกล้า เล่นแล้วเข้าระบบเลยนะครับดูแลเนียนตาขึ้นเลยนะครับ ส่วนนักเตะคนอื่นอย่างฮูโกเอเกติเก้นะครับ ก็มีโอกาสได้ลงสนามนัดเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในวันพุธนี้นะครับหลังจากมีภาพล่าสุดในการซ้อมก็ซ้อมดีนะรู้สึกว่าคมนะ มีจังหวะการซ้อมที่ซ้อมโชว์นะครับคมแล้วก็จังหวะการเข้าทำนั้นคือ ศูนย์หน้าที่ค่อนข้างอันตรายเลยนะครับเป็น เครื่องหมายการค้าเลยนะครับดูแล้วมันเนียนตานะครับผมไปดูในการซ้อมในช่อง YouTube Channel ของ ลิเวอร์พูล นะครับอ่ะอันนี้ก็ นำมาถกกันเรื่องประเด็นของริโอเอ็นกูมูฮาแทนหลุยส์ดิอาซได้ไหมของผมส่วนตัวเอ็นบินว่าแทนได้แน่นอนนะครับขอให้โอกาสนะครับฤดูกาลนี้อย่าเพิ่งซื้อใครเลยนะครับปีกซ้ายเนี่ยยังไม่จำเป็นเท่ากองหลังเพราะกองหลังเนี่ยดูแล้วนะครับถ้าฟันได้หรือโกนาเต้เจ็บเนี่ยมันจะมีปัญหาหนักเลยนะครับนะฮะจริงอยู่ว่าอาจจะต้องเอาอ่าทางฝั่งของกราฟเฟนแบกมาเล่นแทนได้นะครับหรือว่าคนอื่นมาเล่นแทนได้แต่ เพื่อความเสี่ยงนะครับ ไม่อยากให้เสี่ยงขนาดนั้นนะครับส่วนปีกซ้ายยังพอมีอูโกเอเกติเก้นะครับกัปโปเอ็นกุมฮานะครับคอยอ่าช่วยเหลือกันได้ในตำแหน่งนี้นะครับ มันไม่เร่งเท่ากับกองหลังอันนี้ความคิดเห็นของผมนะนะฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันเวลามีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับสำหรับสโมสรของเราใกล้จะเปิดฤดูกาลแล้วนะครับเดี๋ยว ช่วงหมุนเครื่องเจอกับ ทีม จากญี่ปุ่นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ วันพุธนี้เนาะถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวจะมีไฮไลท์ให้ได้ชมกันเดี๋ยวเรามาคุยหลังเกมด้วยนะครับว่าเราเห็นอะไรในทีมลิเวอร์พูลของพวกเราเพิ่มบ้างนะฮะอ่าก่อนที่จะจากกันไปนะฮะก็ขอส่งกำลังใจนะครับสำหรับประชาชน ชาวไทยเช่นเดิมนะครับได้ข่าวมาว่าหยุดยิงแล้วนะครับก็ ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีแต่แม่งจบแบบนี้แอดมินก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เจอเหลี่ยมของเขมรเยอะไปหน่อยนะครับ คือต้องบอกเลยนะฮะ คนบริสุทธิ์เราเสียเยอะด้วยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง บอกว่าหยุดยิงตอนเที่ยงคืนครับแต่แม่งมันยังยิงสอดไปหอดผุนตีหาโอ้ยผมละขั้นแขวอีหลีนะครับแล้วก็สื่อบ้านมันเนี่ย ต้องบอกเลยนะครับว่าโอ้โห fake news เหลือเกินนะครับแบบ คือจัดทำแบบ แบบเขมรนี่แม่งเหี้ยจริงๆนะฮะเอาเป็นว่าผมให้กำลังใจแล้วกันผมทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าหยุดยิงแล้วนะครับแต่แม่งเขาหยุดยิงตอนเที่ยงคืนแม่งยังยิงไปถึงตีห้านะครับโอ้โห ใจคอมึงนะฮะอ่ะเดี๋ยวก็ว่ากันไปนะฮะฝากด้วยแล้วกันช่องเล็กๆช่องนี้นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ